ก็สวัสดีครับมาพบกับผมลุงจอห์นชาวไร่อีกแล้วกันนะครับผม หลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้ลุงจอห์นมีเรื่องจะมาบอกทุกคน เออพอดีลุงจอห์นจะไม่ได้เล่นเกมนี้อีกแล้วนะครับผม เกม Farming Simulator สิบหก นะครับผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ลุงจอห์นจะไม่ได้เล่นเกมนี้อีกแล้ว เพราะว่ามันเป็นเกมที่ลุงจอห์นเริ่มต้นมาเป็นลุงจอห์นแต่ว่าลุงจอห์นก็หลังปีใหม่มานี้ลุงจอห์นได้หายไป ลุงจอห์นก็เลยไม่อยากจะเล่นเกมนี้อีก ลุงจอห์นก็เลยอยากจะมาบอกหลานๆนะครับผม ว่าต่อไปลุงจอห์นจะเล่นเกม Farming Simulator สิบแปด นะครับผม แล้วเรามาเจอกันในเกม Farming Simulator สิบแปด นะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นการเล่นแบบง่ายๆให้ลุงจอห์นเกี่ยวข้าวให้หลานๆดูก่อนนะครับผม ก่อนที่ลุงจอห์นจะไปเล่น Farming Simulator สิบแปด นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับหลานๆทุกคนที่กดติดตามไว้ลุงจอห์นไว้นะครับผม ยังไงลุงจอห์นก็จะกลับมาทำคลิปนะครับผม แต่จะเป็นเวอร์ชัน Farming Simulator สิบแปด นะครับผม ลุงจอห์นจะมาเล่น สิบแปด นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับผมสำหรับ Farming Simulator สิบแปด นะครับผม แต่ยังไงลุงจอห์นก็จะกลับมาอัดคลิปให้หลานๆดูอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน อย่าเพิ่มจากลุงจอห์นไปไหนแล้วกัน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงจอห์นชาวไร่ด้วยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณนะครับที่ถามหาลุงจอห์น แต่ว่าต่อไปนี้ก็แล้วเกมอื่นลุงจอห์นจะเล่นไหม อันนี้ลุงจอห์นไม่แน่ใจนะครับผม แต่หลักๆเลยจะเล่นเป็นฟาร์มสิบแปดแล้วนะจ๊ะ ใจจริงก็อยากเล่นฟาร์มยี่สิบแหละ แต่ว่าขอมีเงินก่อนละกันลุงจอห์นจะไปเล่นฟาร์มยี่สิบหรือไม่ก็ฟาร์มสิบเก้าในคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม ตอนนี้ลุงจอห์นก็เล่นได้แค่ฟาร์มสิบแปดก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวลุงจอห์นจะเริ่มเล่นเกมใน part ต่อไปจะเป็น Farming Simulator สิบแปด เลยนะจ๊ะหลานๆ วันนี้ลุงจอห์นก็ไม่มีอะไรครับ มาขับพาหลานๆมาขับรถเล่น กินลมชมวิว กินลมชมรถเกี่ยวข้าวใน อี พี สุดท้ายของเกมสิบ Farming Simulator สิบหก นะครับผม ลุงจอห์นไม่ได้ไปไหนนะครับผม ลุงจอห์นยังอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม แต่แค่ลุงจอห์นที่ผ่านมาสองเดือนลุงจอห์นก็ไปคิดอะไรใหม่ๆมานะครับผม เพื่อจะมาทำคลิปให้หลานๆดูนะครับผมใน Farming Simulator สิบแปด นะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับลุงจอห์นชาวไร่นะครับผม ก็หลังจากนี้ก็ขอให้หลานๆทุกคนโชคดีครับผมปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับผม แล้วก็กลับมาดูคลิปลุงจอห์นกันนะครับทุกคน ลุงจอห์นจะทำคลิปตลอดแล้วนะครับผม อย่างน้อยๆก็น่าจะลงคลิปวันเว้นวันนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ part หน้าใน Farming Simulator สิบแปด สวัสดีครับผม